สวัสดีครับ พวกเราส่วนใหญ่ครับคงจะคุ้นเคยกับการบำรุงรักษารถที่ใช้งานทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถกระบะกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า การบำรุงรักษารถที่ใช้งานหนักอย่างรถบรรทุกหรือรถตักต่างๆเนี่ยเขาต้องบำรุงรักษากันอย่างไร วันนี้ครับผมท็อปทาโร่จะพาไปชมกันอย่างใกล้ชิดให้ทราบกันไปเลยครับว่ามีวิธีการแบบไหนตามไปดูกันเลยครับ และที่นี่ครับที่บริษัทสิริบุตรก่อสร้างจำกัดเป็นอีกธุรกิจครับที่มีการใช้งานยานยนต์ขนาดใหญ่ทั้งรถบรรทุกรถตักและอื่นๆอีกมากมาย โดยวันนี้ครับผมได้รับโอกาสพิเศษจากคุณณัฐพลมณีจักรหรือพี่บอยผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุง ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ข้างๆผมแล้ว สวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่บอยแล้วกันนะครับผมก็อยากจะสอบถามพี่บอยอย่างแรกเลยครับว่าที่บริษัทสิริบุตรก่อสร้างจำกัดแห่งนี้ครับมีให้บริการอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับผมบริษัทของเรานะครับก็มีงานรับเหมาถมที่ดินครับ
ครับ
พร้อมงานสาธารณูปโภคก็งานวางท่อระบายน้ำงานเทถนนจำหน่ายหินทรายท่อคอนกรีตบ่อพักแล้วก็คอนกรีตผสมเสร็จครับ
อืมแล้วดำเนินธุรกิจนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
อ่ายี่สิบสี่ปีแล้วครับปีตั้งแต่ปีสองห้าสามเก้าครับ
โอ้โหเรียกว่าเปิดกิจการมานานขนาดนี้แล้วแสดงว่าต้องมีสาขาที่ให้บริการเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็บริษัทสิริบุตรก่อสร้างนะครับและบริษัทในเครือ เอช อาร์ บี เรามีบริษัทในเครือทั้งหมดแปดสาขาครับ
อืมครับผม
ก็ เอช อาร์ บี คอนกรีตคลองสี่ลำลูกกา เอช อาร์ บี โปรดักต์คลองเจ็ดลำลูกกา เอช อาร์ บี วงศกรสายไหม เอช อาร์ บี ซัพพลายถนนหทัยราษฎร์ เอช อาร์ บี คลองหลวงคลองสามคลองหลวง เอช อาร์ บี ปากเกร็ดถนนติวานนท์ เอช อาร์ บี ปากคลองสะพานปทุมสอง เอช อาร์ บี ร่มเกล้าถนนร่มเกล้าครับ
โอ้โหเรียกว่าเยอะมากๆเลยอย่างนี้แสดงว่าก็ต้องมีรถที่ใช้งานเยอะมากด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมเรามีเครื่องมือหนักครับมีแมคโครแทรกเตอร์รถบดรถเกรดรถตักแล้วก็รถโม่รถหกล้อสิบล้อ
อืมครับ อืม
รถพ่วงประมาณร้อยกว่าคันครับ
โอ้ก็คือรวมๆแล้วนี่ร้อยกว่าคันเลยโอ้ครับผมรถเยอะขนาดนี้ครับพี่บอยแสดงว่าการบำรุงรักษาเนี่ยก็เรียกว่ามีกันแทบทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับผมใช่แล้วครับผมโดยที่นี่นะครับจะเป็นจุดศูนย์กลางการซ่อมบำรุงเพื่อง่ายต่อการดูแล
อืมครับผม
และควบคุมค่าใช้จ่ายของทุกสาขาครับ
สิ่งที่ผมและเพื่อนๆนะครับน่าจะสงสัยเหมือนกันเลยครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับว่ารถขนาดใหญ่เหล่านี้ครับมีรูปแบบการดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยแตกต่างไปจากรถยนต์ที่เราใช้งานกันอยู่ทั่วๆไปหรือเปล่าครับ
ก็มีทั้งเหมือนและก็แตกต่างกันครับอย่างรถบรรทุกเนี่ยครับจะมีเครื่องยนต์สองรูปแบบครับก็เป็นเครื่องดีเซลและเครื่อง
ครับผม
ซี เอ็น จี
อ่าครับ
ก็จะทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์ดีเซลครับก็จะเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโลครับ
ครับผม
อย่างเครื่องยนต์ ซี เอ็น จี จะเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล
อ่า
อย่างเครื่องมือหนักนะครับ
ครับผม
เราก็จะเปลี่ยนทุกๆห้าร้อยชั่วโมงครับ
อื มเรียกได้ว่าการบำรุงรักษาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึงอ่าเรื่องของรถบรรทุกต่างๆก็จะเป็นของระยะทาง
ครับผม ครับผม
อ่าส่วนรถตักอะไรต่างๆก็จะเป็นของชั่วโมงการทำงานใช่ไหมครับผมปัจจัยหลักในการเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับธุรกิจครับเน้นที่จุดไหนเป็นหลักครับพี่บอย
ของชั่วโมงครับผม ใช่ครับ ครับผมทางเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับ ก็ทำให้ช่วยลดต้นทุนในการบำรุงรักษา หากน้ำมันคุณภาพดีก็สามารถยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
ทำให้เราสามารถลดต้นทุนค่าบำรุงรักษาได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ธุรกิจมีกำไรมากขึ้นครับ
แล้วอย่างธุรกิจอะครับนโยบายของภาครัฐอะครับจะมีบทบาทสำคัญมากเลยอย่างล่าสุดครับที่มีการผลักดันนะครับประกาศใช้ไบโอดีเซลอย่าง บี สิบ ในแง่ของธุรกิจเองอะครับต้องมีการปรับตัวเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ก็ทางบริษัทของเราได้เริ่มใช้ บี สิบ กับรถยนต์ทุกประเภทแล้วนะครับ
อืมครับผม
ในแง่ของการบำรุงรักษาเอง เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ด้วยครับ
อืมทีนี้ผมแอบเห็นว่าที่บริษัทสิริบุตรก่อสร้างเองอะครับมีการใช้น้ำมันเครื่อง Valvoline ด้วยแสดงว่าพี่บอยครับใช้น้ำมันเครื่อง Valvoline เป็นตัวช่วยในการดูแลรักษารถที่ใช้งานอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อย่างนี้ผมขออนุญาตเดินเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ ปกติอะครับพี่บอยเราจะคุ้นเคยกับแกลลอนน้ำมันเครื่องแบบขนาดที่ใช้กับรถทั่วไปหรือว่าจะมีให้เห็นบ้างกับถังสองร้อยลิตรตามศูนย์บริการแต่ว่าแบบนี้นี่เรียกว่าอะไรครับพี่บอย
อ่าแบบนี้เรียกว่าโทสครับ
อืม
มีความจุประมาณ หนึ่งพัน ลิตร
อืมแล้วเพราะอะไรครับพี่บอยถึงมั่นใจแล้วก็เลือกใช้น้ำมันเครื่อง Valvoline ครับ
ครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็คือคุณภาพที่ยอดเยี่ยมครับตลอดระยะเวลาที่ใช้มานะครับเครื่องยนต์ยังอยู่ในคุณภาพที่ดีครับมีการสึกหรอที่ต่ำนอกจากใช้งานได้ดีแล้วยังช่วยลดค่าบำรุงรักษาครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์ได้สมบูรณ์ด้วยครับ
เรื่องของ อ่าแล้วบริการหลังการขายของทาง Valvoline แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมบริการหลังการขายของ Valvoline นะครับก็มีการเก็บตัวอย่างน้ำมัน
อืมครับผม
อ่าเรื่องการส่งน้ำมันส่งได้รวดเร็วมากเลยครับ
อ๋อ
สั่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้มาส่งได้เลยครับ
ก็เรียกว่าไม่มีผลต่อธุรกิจเลยที่จะต้องมีการ
ใช่ครับ
ดำเนินไปตลอดเวลาเลย
ใช่ครับน้ำมันไม่มีขาดช่วงครับ
อ่าครับผม
ครับผม
วันนี้ครับถือเป็นการเปิดโลกใหม่ของการใช้ยานยนต์ขนาดใหญ่ของผมแล้วก็เพื่อนๆชาว Autodeft เลยครับเป็นความรู้ใหม่จริงๆต้องขอขอบคุณพี่บอยสำหรับการให้โอกาสให้ทีมงานครับได้เข้าชมกันถึงที่เลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ข้อมูลการบำรุงรักษายานยนต์ขนาดใหญ่เราก็พอทราบกันไปเบื้องต้นแล้วนะครับผมแต่แค่นี้ยังไม่พอครับวันนี้ผมจะพาเจาะลึกลงไปให้มากยิ่งขึ้นอีกครับโดยตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณณัฐวัฒน์วีริศราพงศ์วิศวกรฝ่ายเทคนิคจาก Valvoline หรือคุณอาร์มนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยนะครับผมอยากจะสอบถามครับว่าน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุกกับจักรกลหนักเนี่ยมันมีความแตกต่างกับน้ำมันเครื่องที่ใช้ในรถยนต์ทั่วๆไปหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับมันแตกต่างกันมากเลยนะครับผมอย่างรถบรรทุกงานหนักเนี่ยครับผมน้ำมันเครื่องเนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสภาวะการใช้งานหนัก และในสิ่งที่แตกต่างกันอย่างที่สองก็คือในเรื่องของความจุอ่างน้ำมันเครื่องครับ
อืม อืมครับ
รถยนต์รถบรรทุกงานหนัก มีอ่างบรรจุน้ำมันเครื่องที่มากกว่ารถยนต์ที่ใช้เป็นตัวดีเซลหรือว่ารถยนต์ขนาดเล็กทั่วไป
อืม
ในเรื่องของระยะการเปลี่ยนถ่ายอะครับผมสำหรับรถบรรทุกงานหนักอะครับจะสามารถที่จะมีระยะการใช้งานหรือว่าระยะการเปลี่ยนถ่ายที่ยาวนานกว่ารถยนต์ดีเซลขนาดเล็กทั่วไป
ครับผม อืมครับผม
และที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องรถดีเซลขนาดเล็กอะครับจะถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านของ
ครับผม
สภาวะการขับขี่หรือเพิ่มสมรรถนะการขับขี่นั่นเองครับผม
อืม แต่ละประเภทต้องใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Valvoline ตัวไหนบ้างครับ อย่างพวกรถบรรทุกหนักอย่างเงี้ยครับผม
ครับเราจะแบ่งแยกผลิตภัณฑ์ออกได้เป็นสองชนิดนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมก็จะเป็น
ครับ
Valvoline ประเภทหรือว่าตระกูล Power Max
อืมครับผม
สำหรับรถที่เป็นรถแก๊สนะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า
ครับ
จี โอ Ultra ครับผม
อืม ก็คือแยกเลยสำหรับแตกต่างไปจากรถเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กทั่วๆไปที่เรารู้จักกันนั่นเองอาครับผม
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ล่าสุดเนี่ยครับที่ภาครัฐอะครับผลักดันประกาศการใช้ไบโอดีเซลอย่าง บี สิบ ในแง่ของการเลือกใช้น้ำมันเครื่องครับ ต้องมีการพิจารณาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมมีแน่นอนครับผมเพราะว่าน้ำมันดีเซล บี สิบ นะครับผมมีส่วนประกอบของตัวน้ำมันปาล์ม
อืม อาครับผม
ที่ใส่เข้าไปครับผมเวลาที่จะใช้งานเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ย มันจะมีตัวไขมัน
อา ครับผม
เข้าไปทำการปะปนอยู่ในตัวของตัวน้ำมันเครื่องหรือว่าตัวน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
เวลาที่เครื่องยนต์เกิดการสันดาป
ครับผม
หรือทำให้เกิดการเคลื่อนที่จะมีส่วนของไขมันนะครับผมเข้าไปเกาะอยู่บริเวณตัวห้องเผาไหม้ของตัวเครื่องยนต์พอเวลาน้ำมันเครื่องนะครับผมมันจะมีหน้าที่ในเรื่องของการชะล้างทำความสะอาดตัวสิ่งสกปรก
ครับ อืมครับผม
ก็จะชะล้างพวกคราบสกปรกลงไป มีผลทำให้ความหนืดของน้ำมันเครื่องเนี่ยเพิ่มขึ้น พอความหนืดของน้ำมันเครื่องเพิ่มขึ้นปุ๊บน้ำมันเครื่องก็จะเสื่อมสภาพสุดท้ายนะครับก็คือจะเห็นผลในเรื่องของการลด ระยะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่องให้สั้นลงครับผมเพื่อเป็นการรองรับนะครับสำหรับการใช้งานน้ำมันตัว บี สิบ นะครับผมทาง Valvoline เรามีการคิดค้นเทคโนโลยีซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ
ครับผม
Valvoline
อืม ครับผม
เราจะใช้ชื่อเทคโนโลยีตัวนี้ว่า เอส ดี ที หรือว่า Special Dispersant Technology นะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการชะล้างทำความสะอาดตัวเครื่องยนต์นะครับผมก็จะเป็นผลทำให้น้ำมันเนี่ยคงประสิทธิภาพในการชะล้างพวกสิ่งสกปรกที่เกิดจากคราบไขมันของตัวน้ำมันดีเซล
อื ม อืม ครับผม
บี สิบ ได้ดีระยะการเปลี่ยนถ่ายก็จะไม่ถูกลดลงครึ่งหนึ่งครับผม
โอ้โฮ ก็เรียกได้ว่าได้รับการพัฒนามาแบบเฉพาะเลย
ใช่ครับเพื่อรองรับการใช้งานของน้ำมันดีเซล บี สิบ โดยเฉพาะเลยครับผม
อืม แล้วเท่าที่ทราบมาครับ ทาง Valvoline เองก็ไม่ได้มีแต่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเรายังมีตัวน้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็จะเป็นตัวไฮดรอลิก Valvoline Anti-Wear เบอร์ หกสิบแปด ที่ใช้กับตัวยกดัมของตัวรถบรรทุกนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของน้ำมันเกียร์ก็จะเป็นตัว High Performance Gear Oil จี
อืมครับผม ครับผม
แอล ห้า เบอร์ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ แล้วส่วนเฟืองท้ายก็จะเป็นเบอร์ แปดสิบห้า ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับผม หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นน้ำมันพวงมาลัย Power ก็ใช้เป็นตัว
อืม
เอ ที เอฟ Decon ทรี
ครับผม
ตัวเบรกก็จะเป็น Valvoline Brake Fluid ทรี นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการหล่อลื่นทั่วไปอย่างตัวจาระบีเราก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Grease Multi Purpose เอ็มพี
ครับผม
สาม หรือว่าเบอร์ สาม นั่นเองครับผมก็หล่อลื่นตัวจาระบีชัสซีแล้วก็ในส่วนของที่เป็นตัวลูกปืนล้อของตัวรถบรรทุกครับผม
อืม ครับ อืม
และสุดท้ายครับผม Coolant เราจะใช้ชื่อว่า Coolant Heavy Duty ครับที่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ครับผม
แสดงว่าทาง Valvoline นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่รองรับการดูแลบำรุงรักษา รถขนาดใหญ่แบบครบถ้วนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ครบวงจรครับผม
อืม วันนี้ก็ได้ความรู้แบบใหม่ๆเยอะมากเลยครับ ต้องขอขอบคุณคุณอาร์มอีกครั้งด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณครับ และนี่ก็เป็นอีกครั้งครับที่ทีมงาน Autodeft ได้นำเพื่อนๆทุกคนครับมาชมการดูแลรถขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถตักหรือรถแบ็คโฮครับซึ่งมีไม่บ่อยนะครับผมที่เราจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทสิริบุตรก่อสร้างจำกัดและทาง Valvoline ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับก็คงครบถ้วนแล้ว ครั้งหน้าทีมงาน Autodeft จะพาไปที่ไหนและจะเป็นเรื่องราวอะไรต้องคอยติดตามชมกัน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน รวมทั้งอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งของ Autodeft บน YouTube Channel กันด้วย เพื่อแจ้งเตือนคุณครับทุกครั้งที่เรามีการอัพคลิปใหม่ขึ้นไป ส่วนคลิปนี้ครับผมท็อปทาโร่ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ